ผมก็เลยนะครับปลูกนะครับติดพื้นที่ผมไว้เนาะเพราะว่าราคามันดีดีเพราะหยังดีเพราะบ่มีคนเฮ็ดเนาะผู้ใดสิมาปลูกมะขามเลียนนะครับเนาะบ้านผมเป็นบ้าตินะครับเนาะมีแต่คนว่าจังซั่นนะครับเนาะบ้านผมก็เฮ็ดนากันเนาะเฮ็ดนาลงทุนแล้วลงทุนอีกนะครับเนาะเนี่ยนะครับลงทุนแล้วลงทุนอีกบ่ว่าจะเป็นไถบ่ว่าจะเป็นว่านบ่ว่าจะเป็นดำนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเกี้ยวนะครับเนาะแต่ว่า มันมีหม่องซื้อนะครับเนาะโลละ10 บาท20 บาทนะครับมันมีหม่องซื้อมันขายง่ายเขาเจ้าก็เลยเฮ็ดผู้ใดบ่เฮ็ดนาก็เป็นบ้านะครับเนาะครับ ลื่นหมู่ลื่นพวกนะครับลื่นพี่ลื่นน้องนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้น ผมก็เลยเนาะ ลื่นผู้อื่นในการปลูกมะขามเลียนนะครับยกโคกขึ้นมา สูงประมาณหนึ่งตั้งถุงไว้นะครับเนาะแล้วก็ให้เขาแตกกิ่งแตกใบของเขาเองฝั่งนั้นนะครับที่ผมพาเบิ่งที่แรกก็คือประมาณ1 เดือนนะครับเนาะฝั่งนี้ก็ ประมาณ1 อาทิตย์นะครับเนาะความชื้นนะครับเนาะของโพนนะครับเนาะก็ยังมีนะครับก็เลยบ่ทันได้หดน้ำนะก็จะปลูกให้มันเต็มพื้นที่นะครับไปเรื่อยๆพุ่นละก็ปลูกไปนะครับเนาะฝั่งนี้ก็เป็นนะครับของ สีชมพูนะครับเนาะฝั่งนี้ก็เป็นพันธุ์เกษตรนะครับเนาะฝั่งพุ่นก็เป็นเพชรนนไทยนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะก็ปลูกอย่างละ2 แถวแถวละประมาณ40 กว่าต้นครับผมเพราะว่า2 ไร่นี่ก็ ไงอยู่กว้างอยู่อาจจะ40 50 ต้นพุ่นละบ่ทันนับนะครับเนาะพุ่นเนาะนะครับเนาะก็ปลูกคือกันครับผมมีไม้ป่านะครับเนาะมีโพนบ่ได้สนหญ้าหญ้าแล้วแต่จะเกิดเนาะหน้าแล้งค่อยว่ากันนะฝนก็ปล่อยให้เขางามไปก่อนนะครับเนาะเพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดบักขามเลียนเพื่อที่จะต้องกินบักขามเลียนภายใน นะครับฤดูนี้นะครับเนาะผมอาจจะกินในฤดูหน้าเพราะว่าผมก็ยังมีธุรกิจนะครับเนาะมีรับเหมามีนู่นมีนี่ของผมไปแต่ผมปลูกเพื่อที่จะวางแผนอนาคตว่านะครับเนาะอาจจะ10 ปี20 ปีหรือว่า5 ปีต่อจากนี้ไปเนาะผมจะมีบักขามเลียนในพื้นที่นะครับเนาะผมก็เลยบ่ฟ้าวเมื่อบ่ฟ้าวการลงทุนมันก็ต่ำนะครับเมื่อฟ้าวลงทุนมันก็ต้องสูงเพราะว่าเราอยากได้ผลผลิตนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นการที่ลงทุนนะครับลงทุนคือกัน ผมจะใช้ระยะเวลานะครับในการลงทุนแต่ว่าผมจะบ่ได้ใส่ต้นทุนที่ว่าเป็นเงินนะครับเนาะว่าต้องรดน้ำต้องใส่ปุ๋ยต้องนั่นตรงนี้เพื่อต้องให้ บักขามเลียนบักขามเทศออกหมากออกดอกแต่ว่าผมจะใส่ระยะเวลานะครับในการทำก็คืออาจจะเป็นปี2 ปี3 ปีเขาค่อยจะมาเล่นผลผลิตให้ออกหมากออกดอกเต็มที่นะครับเนาะตอนนี้ก็คือปล่อยเขาใหญ่ตามยถากรรมเขาไปก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับเขาก็แค่ตอนกิ่งไว้นะครับเอาถุงมาตั้งนะครับเนาะตัดดากถุงออกแล้วก็ให้เขาลากเขาเดินนะครับเนาะให้เขาแตกกิ่งแตกแขนงในพื้นที่เขาไปนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ กะฝากไว้เป็นแนวทางเอามาให้เบิ่งนะครับเนาะการปลูกมะขามเรียนมะขามเทศปลูกแปลกขมูนี่แหละตั้งถุงไว้ตัดดากออกก็ซื้อนะครับเนาะแต่ว่าปลูกหลายเด้นะครับเนาะ หม่องละ45ต้นนะครับมีประมาณ40หรือ50ต้นนี่แหละครับมีประมาณนะครับ8แถวนะครับเนาะในพื้นที่2ไร่นี่นะครับเนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับการปลูกมะขามเลียนมะขามเทศนะครับของอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับหลังจากเขาแตกกิ่งแตกใบปลูกแบบบ่รดน้ำปลูกแบบบ่ใส่ปุ๋ยนะครับเนาะแต่ดูแลนะครับเนาะสิปลูกแบบใดนะครับเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับสำหรับมื้อนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ